สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลสามคู่เหมือนเดิมวันนี้นะครับแล้วก็มาดูของโปรแกรมของเมื่อคืนก่อนนะครับผมเอาเมื่อคืนสามคู่นะครับผมล้มไปหนึ่งแล้วก็ยกไปหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งตัว วี ไอ พี เชฟฟิลด์เหมือนเดิมนะครับผมมาแล้วก็มาดูฟุตบอลโปรแกรมวันนี้นะครับผมสามคู่เหมือนเดิมแล้วก็มาดูอ่าวันนี้แวะมาดูโปรแกรม R ของอาเซียนบ้างนะครับผมซูซูกิครับนะครับผมมามาที่คู่แรกนะครับคู่แรกนะกัมพูชาเจอกับฟิลิปปินส์นะครับผมมาคู่แรกคู่นี้เปิดอ่าน่าจะเป็น กลุ่มแรกเปิดสนามนะครับผมมาผมว่าผมมองไปที่ฟิลิปปินส์นะครับผมมาฟิลิปปินส์ผมว่าอ่าภาพโดยรวมแล้วแล้วว่าเล่นที่ว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับผมมานักเตะด้วยนักเตะความพร้อมอะไรเงี้ยมันจะไปผมมองไปที่ฝั่งฟิลิปปินส์มากกว่านะครับพี่นะแล้วก็บรูไนวันนี้เล่นบ้านนะครับผมอ่ะแต่ผมว่าเม็ดหนึ่งมีมีแน่อยู่นะฟิลิปปินส์นะครับผมมาคู่แรกผมเปิดให้ฟิลิปปินส์นะครับผมมาฟิลิปปินส์มีแน่นอนนะเม็ดหนึ่งนะแล้วก็มาคู่ที่สองนะครับผมมาบรูไนเจอกับทีมชาติไทยนะครับผมคู่นี้ผมชอบบรูไนนะพี่นะ เพราะว่าผมเข้าไปดูหน้างานมาแล้วโอ้โห ไม่ไหวเลยไม่น่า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 ถึงนะครับผมนะผมมองไปแล้วว่ามันมันผมว่ามันดูเวอร์ไปนะครับผมอ่ะคู่นี้ผมชอบบรูไนแล้วก็ผมว่าทีมชาติไทยน่าจะมีอยู่นะชนะ สองศูนย์ แต่ผมว่าน่าจะมองมาแล้วน่าจะไม่ถึงนะพี่นะนะคะแล้วก็ผมคู่นี้ผมเปิดให้บรูไนนะเพราะว่าบรูไนเต็มที่ก็เต็มที่ก็อ่าไหวเพราะว่ายันไหวแน่นอนแล้วก็ น่าจะโดนไม่ถึงเป้าแน่นอนนะครับพี่โอเคนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมอ่าเป็นบอลโคปาเดเลของสเปนนะครับผมดิโอเซซาโนนะเจอกับเคตาเฟ่นะ อันนี้ไอ้หน้าบ้านนี่อยู่ดิวิชั่นสี่เลยนะครับผมแล้วก็มาดูเคตาเฟ่นะครับผมมาคู่นี้ผมก็มองว่าที่เคตาเฟ่ดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า เม็ดรอลุ้นเม็ดสองอย่างเดียวเลยของเคตาเฟ่นะครับผมว่าไม่น่ายากนะวันนี้ของเคตาเฟ่ผมว่ามีอยู่แล้วสองเม็ดมีแน่ แล้วก็ถ้าเปิดเม็ดสองเบิกเม็ดสองเร็วก็คือยาวเลยนะครับผมมองไปนะคู่นี้นะผมมองไปที่เคตาเฟ่นะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์กดเข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยในใต้ TikTok ด้วยนะครับผมแล้วก็เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็พี่มายก็อยากอยากตอบอยากพูดคุยนะครับผมอ่ะอ่าแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับผมพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็เจอแน่นอนเลยทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ